เก็บมะม่วงก่อนนะครับ ดูมะม่วงสุกที่สวนเราเรามาสวนของเรา จากฝนตกเมื่อคืนนี้อย่างแรงเลย นะ
อันนี้เป็นมะม่วงหนองแซง เป็นมะม่วงกินกินสุก
สุกนะครับนี่
แก่แล้วจ้านี่
แล้วนี่ สวนของเราปลูกไว้เยอะผสมผสานกันไว้
เก็บไปบ่มก่อน
โอ้นี่สุกแล้วนี่สุกแล้วนี่
ไหน
นี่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 
เอามาชิมเบิ่งแน่
โอ้ โอ้หอม นี่
นิ่มหรือยัง
นิ่มแล้วนิ่มแล้ว อืม นี่จะสุกแล้วนี่
เอาเอา เอาดูเนื้อในหน่อย
นี่ นี่ปล่อยไว้แล้วก็ เจาะแล้วนี่แมลงวันเจาะ
เอาลองชิมให้เพื่อนดูหน่อย
ชิมบ่
ใช่ หนองแฟงเป็นมะม่วงที่กินสุกอร่อยมาก
ถ้ากินดิบเนี่ยตาหวานเลยเปรี้ยวปิดเลย
เปรี้ยวมาก
อืม เนี่ย
เนื้อเขาออกเป็นสีขาวเนาะไม่เหลือง
เดี๋ยวมันเบงบันทองจะ ขี้ใส่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกินให้ดู โอ้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยออก คงจะหวานเนาะมะม่วง เปรี้ยวนี่ถ้าสุกก็จะหวาน
หวานไหม
หวาน
เพราะว่าเป็นมะม่วงกินสุก
อืม ไม่สนแล้ว แมงวันแมงเวน
หวานขนาดนี้นู่นไปดูพวงนู้นแบบพวงนู้นดกมากเลย
อืม พวงนี้ดกมากเลยครับโอ้โหพวงนี้ อืมกิ่งย้อยเลย ดกมากเลยพอได้กินอยู่มะม่วงปีนี้
แก่แล้วต้องเก็บแล้วเนี่ย
นี่เราปลูกไว้เยอะเลยของกินของเรา
อันนี้ก็เป็นทุเรียน
ทุเรียนเราปลูกพืชที่
อันนี้ก็ขนุน
ผสมผสานกันไว้นะครับ ขนุนก็ดก
นี่ดกมากเลยค่ะพวงนี้
ดกมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บไปบ่มนะครับเนี่ย
เอาเก็บเลย
เก็บเลยเนาะ
เพราะว่าเขาแก่แล้ว
ไปบ่ม
นู่นนะนู่นนะฝั่งนู่นลูกเหลืองๆลูก
เก็บไปบ่มก่อนนะครับถ้าเราไม่เก็บแล้วแมงวันทองจะมา เจาะ มากินหมด โอ้ยถัด
ด้านบน ขวัญอยู่ด้านบนน่ะ พอได้หิ้วไปง่ายๆ
อืม เดี๋ยวเราจะเอาเราไม่ได้เอาของมาใส่นะครับ เราก็ต้องเอาอย่างนี้ก่อน
จะได้หิ้วไปง่ายๆ
ลงไปง่ายๆ โอ้โห ตกมาก
เกษตรพอเพียงผสมผสานกันไปจ้า
สองสาร แล้วปลูก